หน้ากากของอาร์เน่ สล็อตหลุดออกแล้วลิเวอร์พูลเป็นของเขาเต็มตัว สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของคนรักลิเวอร์พูลที่เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเบื้องหลังทีมรักของเราแบบถึงแก่น วิเคราะห์กันด้วยเหตุและผล พูดกันแบบตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ไม่เวอร์ ไม่เพ้อฝันครับ วันนี้ผมมีเรื่องใหญ่จะเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของอาร์เน่ สล็อตคนที่เข้ามาคุมลิเวอร์พูลแทน klopp และตอนนี้เขาไม่ได้แค่ “แทนที่” อีกต่อไปแล้ว เขากลายเป็น “เจ้าของใหม่” ของทีมนี้เรียบร้อยครับ จำได้ไหมครับ ตอนที่ชื่อของสล็อตปรากฏขึ้นครั้งแรก หลายคนถามกันว่า เขาเป็นใคร โค้ชจากลีกดัชเฟเยนวร์ดเงียบๆ ไม่มีชื่อเสียงในอังกฤษ ไม่มีแชมป์ยุโรปติดมือด้วยซ้ำ แต่วันนี้ครับ อาร์เน่ สล็อตกำลังจะถูกจารึกในฐานะคนที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ Premier League ในฤดูกาลแรกของเขา เขาทำได้ยังไงนะเหรอ ไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงด้วยเสียงดัง ไม่ได้มาล้มโต๊ะหรือประกาศศักดาว่าจะเป็นยุคใหม่ เขาเข้ามาแบบเงียบๆ เข้ามากลืนกลายกับทีมนี้เหมือนดอนนี่บราสโกที่แฝงตัวในมาเฟีย พูดภาษาเดิม ใช้ระบบเดิม เล่นในแบบของ klopp บอล จนเราเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือการแฝงตัว แต่ตลอดเวลานั้นเขาศึกษาทุกอย่าง เขารู้ว่าทีมล้มเหลวเพราะอะไรเมื่อฤดูกาลก่อน และเขาค่อยๆเปลี่ยนมัน ทีละนิด ทีละส่วน สล็อตต้องเข้ามาทำทีมในห้องแต่งตัวที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับตำนานนะครับ ทั้งซาลา ทั้งฟานไดชทั้งเทรนต์ คนเหล่านี้ไม่ได้แค่เก่ง แต่มีความสำเร็จในมือระดับแชมป์ยุโรป แชมป์ Premier League และที่สำคัญพวกเขาทั้งหมดอยู่ในปีสุดท้ายของสัญญา ลองคิดภาพดูครับ ในหลายทีมถ้าเป็นแบบนี้ห้องแต่งตัวจะวุ่นวายขนาดไหน แต่กับสล็อตเขากลับทำให้ทุกอย่างนิ่ง สงบ และรวมเป็นหนึ่งเดียว ซาลาเล่นดีที่สุดในรอบหลายปี ฟานไดชกลับมานิ่งอย่างน่าเหลือเชื่อ เทรนต์เองเกมรับก็ดีขึ้นชัดเจน ทั้งหมดนี้ไม่มีดราม่า ไม่มีการออกสื่อ ไม่มีแม้แต่เสียงเอะอะ แต่สล็อตควบคุมได้ทุกอย่าง ตอนแรกเรานึกว่าเขาแค่รักษาระบบเดิม แต่พอมองย้อนกลับไป เราจะเห็นเลยครับว่าสล็อตไม่ได้อยู่เฉย ชัยชนะเหนือเลเวอร์คูเซน 4-0 ชนะเรอัลมาดริด 2-0 ควบคุมแมนซิตี้ทั้งเกม โดยที่ครองบอลน้อยกว่า นี่มันไม่ใช่ klopp บอลแล้วครับ นี่คือสล็อตบอลที่มาในคราบของ klopp ต่างหาก และเมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ สล็อตก็เปิดเผยเลยครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะเพิ่มอาวุธใหม่เข้ามาอีก 1 หรือ 2 ชิ้น หนึ่งในนั้นคือฟลอเรียน เวิร์ตส์เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เขาไม่ได้แค่เทคนิคดีนะ แต่เขาเข้าใจเกม เขาควบคุมจังหวะ รู้ว่าต้องปล่อยบอลตอนไหน เคลื่อนที่ยังไง เหมือนเป็นวาทยกรที่ควบคุมดนตรีในสนามเลย เขาเข้ากับซาลาได้ทันที และไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะเขารู้ว่าควรอยู่ตรงไหน เขาไม่ได้วิ่งมั่ว ไม่ได้พยายามโชว์ แต่เขาออกแบบการเคลื่อนไหว และเป็นศูนย์กลางของทุกจังหวะ สล็อตไม่ได้หยุดแค่การเสริมหนึ่งตำแหน่ง เขาค่อยๆ เปลี่ยนระบบของทีมแบบละเอียดมากครับ แบ็กสองข้างเติมเกมสูงและยืดแนวรับคู่แข่ง กองกลางหมุนเวียนตำแหน่งได้คล่อง การออกบอลจากฟานไดชเริ่มกลายเป็นระบบ ไม่ใช่แค่ลูกเปิดเฉพาะตัว กราเวนเบิร์ชถอยลงต่ำเพื่อจ่ายบอลแบบที่เทรนต์เคยทำ แม้แต่ฟริมปงที่ดูเหมือนนักเตะหรูๆ แต่จริงๆ เขาเข้ามาเพื่อประกันระบบเลยครับ เหมือนประกันชีวิตเมื่อลายสูงของทีมพังลงมา สล็อตไม่ได้ใช้ระบบเดิม แต่เขาค่อยๆ สร้างระบบใหม่จากศูนย์ และแม้จะมีข่าวเรื่องกองหน้าอย่างเอกิติเก ที่ดูไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ใครจะยิงประตูได้เยอะ แต่อยู่ที่ว่าพวกเขาเข้ากับระบบแบบใหม่ของลิเวอร์พูลได้หรือไม่ สล็อตไม่ได้ต้องการกองหน้าที่หวือหวา เขาต้องการคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรวิ่ง เมื่อไหร่ควรหยุด และเชื่อมเกมให้ไหลลื่น นี่ไม่ใช่การซ่อมแซมทีมเดิมครับ แต่คือการสร้างใหม่ทั้งโครงสร้าง ทีละตำแหน่ง ทีละระบบ ทีละคน ทีละบทบาท สล็อตเคารพมรดกของ klopp แต่ไม่ได้เลียนแบบเพื่ออยู่รอด เขาเลียนแบบเพื่อให้ได้ความไว้วางใจ และพอได้มันมา เขาก็ลงมือเปลี่ยนแปลงจากภายใน และในปีนี้เขาไม่หลบอีกต่อไปแล้ว ทีนี้ผมอยากชวนท่านผู้ฟังมาคุยกันครับ ท่านคิดว่าช่วงเวลาไหนที่สล็อตเริ่มแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลเป็นของเขาเต็มตัว หรือว่าท่านยังรู้สึกว่าเขายังต้องพิสูจน์อะไรอีก มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิป YouTube หรือในคอมเมนต์ ฟังผ่าน Spotify ก็แชร์ต่อพร้อมแชร์ความเห็นกันได้เช่นกันครับ อาลิสซงกลับมาแล้ว พร้อมชนพาเลส เริ่มกันที่ข่าวดีของทีมครับ อาลิสซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งของลิเวอร์พูลได้กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึก AXA เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับบราซิลเมื่อเดือนก่อน เนื่องจากภรรยาของเขาต้องเข้ารับการผ่าตัด ก่อนหน้านี้อาลิซงพลาดทั้งเกมที่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและแอตเลติกคลับในเกมอุ่นเครื่องช่วงพรีซีซั่นครับ แต่ตอนนี้เจ้าตัวกลับมาแล้ว และเตรียมลงเฝ้าเสาในเกมสำคัญวันอาทิตย์นี้ที่เวมบลีย์กับคริสตัลพาเลสในศึก FA Community Shield แหล่งข่าวจากสโมสรยืนยันว่าอาลิซงจะได้ลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบตั้งแต่วันพฤหัส ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับมาในจังหวะที่พอดีเป๊ะครับ เพราะการมีอาลิซงอยู่หน้าประตูย่อมเพิ่มความมั่นใจให้แนวรับได้มากทีเดียว ฟานไดฟิตทัน สล็อตยังมีตัวเลือกจำกัด ส่วนแนวรับครับ เวอร์จิล ฟานไดซึ่งหายหน้าหายตาไปจากเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดหลังสุด เนื่องจากมีอาการป่วย ล่าสุดก็ปรากฏตัวที่สนามซ้อมเคิร์กบี้ในเช้าวันพฤหัสที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่าเจ้าตัวน่าจะพร้อมลงเล่นในเกมกับพาเลส ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ฟานไดน่าจะจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นเซนเตอร์แบ็กร่วมกันครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คืออีก 2 กองหลัง คอนเนอร์แบรดลีย์และโจโกเมส ที่ยังเจ็บอยู่ทั้งคู่ทำให้สเตฟานบายเซติช ซึ่งก็เพิ่งผ่ากล้ามเนื้อหลังต้นขาก็จะยังไม่พร้อมเช่นกัน สล็อตเลยต้องบริหารตัวผู้เล่นให้ดี โดยเฉพาะเกมรับที่ตัวเลือกค่อนข้างจำกัด และบางรายก็ยังไม่สมบูรณ์ นูเนสเตรียมลาลิเวอร์พูล เอคิทิเก้สอได้โอกาส ส่วนในแนวรุกครับ ดาวินนูเนสจะไม่ได้มีชื่อในเกมวันอาทิตย์แน่นอนแล้ว เพราะเจ้าตัวได้รับอนุญาตจากสโมสร ให้เดินทางไปตรวจร่างกายกับอัลฮิลาล ทีมดังในซาอุ ค่าตัวดีลนี้คาดว่าอยู่ที่ 46.3 ล้านปอนด์ จากการขยับตัวครั้งนี้ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ฮูโกเอคิทิเก้นักเตะใหม่ป้ายแดง จะได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทันที โดยจะเล่นร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโคดี้กักโพในแนวรุก 3 ประสาน มิดฟิลด์และฟูลแบ็กยังต้องลุ้น ในตำแหน่งกองกลางยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะได้ลงตัวจริงครับ แต่ชื่อที่น่าจะได้ออกสตาร์ทก็มีฟลอเรียนเวิร์ตส์ไรอันกราเวนเบิร์ชและอาจจะเป็นโดมินิกโซบอสไลหรืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นหลายตำแหน่ง ด้านฟูลแบ็กฝั่งซ้ายก็ยังเปิดกว้างครับ เพราะมีตัวเลือกทั้งแอนดี้โรเบิร์ตสัน คอสตาสซิมิกาส และมิโลสเคอร์เกส ที่อาจถูกดันมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กในยามฉุกเฉิน ส่วนแบ็กขวาหากไม่มีคอนเนอร์แบรดลีย์ก็อาจต้องพึ่งเจเรมี่ฟริมปองเป็นตัวหลัก และอาจมีลูก้าสตีเฟนสันดาวรุ่งขึ้นมาสำรองในบางจังหวะ แล้วอลิซงจะอยู่ถึงปี 2027 หรือไม่ กลับมาที่อลิซงอีกนิดครับ แม้ว่าสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลจะเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วในฤดูกาลนี้ แต่สโมสรก็ยังมีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีก 1 ปี ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวอยู่กับทีมหงส์แดงถึงปี 2027 ในระหว่างนี้สโมสรเองก็เตรียมอนาคตไว้แล้วด้วยการเซ็นจอร์จี้มามาดาชิวิลี่จากบาเลนเซียด้วยค่าตัว 29 ล้านปอนด์และยังมีเฟรดดี้วูดแมนกับอาร์มินเปซี่เข้ามาเป็นตัวสอดแทรกด้วย ทั้งหมดนี้คืออัปเดตแบบเต็มๆ ก่อนศึกคอมมูนิตี้ชิลด์วันอาทิตย์นี้ครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ ถ้าต้องเลือก 11 ตัวจริงในเกมกับพาเลส ท่านจะจัดอลิซงลงเลยไหม และในแนวรุกจะเลือกใครแทนนูเนสดี ระหว่างเอคิทิเก้หรือดันกักโพเป็นหน้าเป้า ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือในโซเชียลมีเดียของเราด้วยนะครับ ทีมงานรอฟังความคิดเห็นจากแฟนหงส์ทุกท่านเสมอ ดาร์วิน นุนเยสกำลังจะโบกมือลาแอนฟิลด์แล้วจริงๆ แล้วใครแหละที่จะมาแทนเขา หลังจากอยู่กับลิเวอร์พูลมาได้ 3 ฤดูกาล ตอนนี้ดาร์วิน นุนเยสกำลังจะปิดฉากเส้นทางในถิ่นแอนฟิลด์ครับ โดยกำลังจะย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลจากลีกซาอุดิอาระเบีย ด้วยค่าตัวราว 46 ล้านปอนด์ ซึ่งตามรายงานของ Talksport ยืนยันตรงกันว่า นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เป็นดีลที่ใกล้จะปิดอย่างเป็นทางการเต็มที และเมื่อพูดถึงเหตุผลก็ต้องยอมรับว่าเรื่องค่าเหนื่อยเป็นส่วนหนึ่งครับ เพราะที่ซาอุ นุนเยสจะได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่าของที่เขาได้รับในเมอร์ซีไซด์เรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งชีวิตและเส้นทางอาชีพไปเลย ทีนี้การที่นูนเยสกำลังจะออกไป รวมถึงข่าวที่ลิเวอร์พูลปล่อยหลุยส์ดีอาซบวกกับข่าวร้ายก่อนหน้านี้เกี่ยวกับดิโอโกโชตา มันทำให้ฤดูร้อนนี้ของลิเวอร์พูลกลายเป็นฤดูร้อนแห่งการเปลี่ยนแปลงในแนวรุกอย่างชัดเจน อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ ยังมีโมซาลาห์ ฟลอเรียนเวิร์ส ฮูโก เอคิจิเก้ และโคดี้กักโปอยู่ในทีม ซึ่งถือเป็นแกนหลักที่ไว้ใจได้ แต่ถ้ามองภาพรวมมันก็ยังไม่เพียงพอครับ เพราะฤดูกาล Premier League มันยาวไกล และมีทั้งฟุตบอลถ้วยในประเทศ รวมถึงถ้วยยุโรปอีก หงส์แดงจึงกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ที่จะเข้ามาเติมเต็ม และอาจจะเรียกได้ว่า แทนที่ดาร์วินนุนเยสก็ว่าได้ แต่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาใส่เสื้อแดงเพลิงลิเวอร์พูลนะครับ จากข้อมูลของ Talksport ชี้ว่าสโมสรมีเงื่อนไขชัดเจน 3 ประการที่จะใช้พิจารณากองหน้าคนใหม่คนนี้ ซึ่งก็น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนแนวคิดของบอร์ดบริหาร และโดยเฉพาะตัวของอาร์เน่สล็อตเองด้วย ข้อแรก นักเตะที่จะเข้ามาต้องมีคุณภาพดีพอที่จะลงสนามเป็นตัวจริงได้ทันที ไม่ได้มานั่งรอโอกาส หรือเป็นดาวรุ่งรอโตแบบ 2-3 ปีข้างหน้า แต่ต้องเข้ามายกระดับทีมได้เลย ข้อที่ 2 คือต้องมีมูลค่าที่ดีในตลาดนักเตะ ซึ่งแปลได้ 2 ความหมายครับ 1. ราคาต้องเหมาะสมไม่โอเวอร์เกินไป 2. ต้องเป็นนักเตะที่ถ้ามองจากมุมการลงทุนแล้ว ยังมีโอกาสพัฒนาหรือขายต่อในอนาคต ข้อที่ 3 คือต้องไม่ขวางทางพัฒนาการของดาวรุ่งจาก Academy โดยเฉพาะ 2 รายครับ นั่นคือริโองูโมฮาและเทรนโยนี ที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจอย่างมากในช่วงพรีซีซั่นล่าสุด ลิเวอร์พูลเชื่อว่าเด็กทั้งสองคนนี้มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นขาประจำในทีมชุดใหญ่ได้ในไม่ช้านี้ พูดง่ายๆก็คือ นักเตะใหม่ที่เข้ามาต้องไม่เป็นอุปสรรคของอนาคตทีมเช่นกัน ทีนี้แฟนบอลหลายคนก็สงสัยว่า แล้วใครล่ะที่เข้าเกณฑ์แบบนี้ ชื่อที่ลือกันแรงที่สุดตอนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลครับ ลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอไปถึง 110 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิซักมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ถูกปฏิเสธ หลังจากนั้นก็ยังไม่มีข้อเสนอใหม่เข้ามาอีกเลย แต่เรื่องมันน่าสนใจตรงที่ว่า อิซักถูกเอ็ดดี้ฮาวตัดออกจากการฝึกซ้อมทีมชุดใหญ่ช่วงพรีซีซั่นและถูกแยกซ้อมเดี่ยว สื่อหลายสำนักจึงคาดว่าอิซักเองอาจจะเริ่มไม่มีความสุข และต้องการย้ายทีมเช่นกัน แต่ดีลนี้ก็มีเงื่อนงำครับ เพราะมีข่าวว่านิวคาสเซิลกำลังจะได้ตัวเบนจามินเซสโกไปแทน แต่ไม่ใช่จากลิเวอร์พูลนะครับ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกหนึ่งชื่อล่าสุดที่โผล่ขึ้นมาคือแบรดลีย์บาโกลาของ PSG แต่ก็ยังเป็นข่าวในระดับลืออยู่เท่านั้น สุดท้ายแล้วเมื่อไหร่นูนเยสจะย้ายแน่ๆ คำตอบคือเร็วมากครับ คาดว่าเขาจะย้ายภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ตอนนี้ได้รับอนุญาตให้ออกจากแคมป์หงส์แดง และเดินทางไปตรวจร่างกายที่ซาอุเรียบร้อย เขาจะได้ร่วมงานกับบรรดาอดีตแข้ง Premier League ชื่อดัง ทั้งคันเซโล คูลิบาลี เนเวส และมิโตรวิช ที่อยู่กับอัลฮิลาลอยู่แล้ว ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นาโปลีก็เคยยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อดาร์วินด้วย แต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธไปครับ เพราะดูเหมือนจะไม่เข้าเกณฑ์ด้านราคา และเงื่อนไขที่สโมสรต้องการ และเมื่อดีลนี้ปิดลง เราน่าจะได้เห็นการขยับตัวครั้งสำคัญในตลาดของลิเวอร์พูลอีกรอบ ครับท่านผู้ฟัง คำถามของวันนี้ก็คือ ถ้าเป็นท่าน ท่านอยากเห็นใครมาเป็นกองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูล เป็นอิซัคดีไหม หรือมีชื่ออื่นในใจที่ท่านเชื่อว่าเหมาะกับแผนของอาร์เน่ สล็อต แวะมาพูดคุยกันได้ที่ช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และผมมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับนักเตะใหม่ของเราที่เพิ่งย้ายมาไม่กี่สัปดาห์ แต่กลับถูกพูดถึงไปทั่ววงการแล้ว นั่นก็คือฟลอเรียน เวิร์ตส์กองกลางดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนี ที่ตอนนี้มีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ 2025 เป็นที่เรียบร้อย ฟังดูแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เพราะโดยปกติแล้ว นักเตะที่เพิ่งย้ายทีมใหม่ๆ มักจะใช้เวลาสักพักกว่าที่แฟนบอลและสื่อจะให้การยอมรับเต็มที่ แต่เวิร์ตส์เนี่ยเขาย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 156 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 123 ล้านปอนด์รวมโบนัสเสริม และเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ชื่อของเขาก็ไปอยู่ในรายชื่อ 30 คนสุดท้าย ผู้เข้าชิงบัลลงดอร์ร่วมกับรุ่นพี่อย่างโมซาลาห์ เวอร์จิล ฟานไดค์และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แล้ว ย้อนกลับไปดูกันครับว่าทำไมเขาถึงมาไกลได้ขนาดนี้ ในฤดูกาลล่าสุดกับเลเวอร์คูเซน เวิร์ตส์ลงเล่นในบุนเดสลีกา 25 นัด แต่มีส่วนร่วมกับประตูถึง 22 ครั้ง ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าเกือบทุกนัดที่เขาลงสนาม เขามีส่วนในการพาทีมทำประตูได้ ค่า XG บวก XA ต่อ 90 นาทีของเขาในฤดูกาลก่อนอยู่ที่ 0.6 ซึ่งสูงมาก และแม้ในฤดูกาลล่าสุด ตัวเลขจะลดลงมาที่ 0.5 แต่นั่นก็ยังถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานของลีกใหญ่ ๆ ในยุโรป นอกจากนี้ในแง่ของการจ่ายบอลสร้างโอกาส เวิร์ตส์ติดอันดับท็อปของยุโรปแทบทุกสถิติ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลเข้ากรอบ การส่งทะลุช่อง การสร้างสรรค์การยิง หรือแม้กระทั่งการวิ่งหาช่องรับบอล เขามีครบทุกอย่างที่เพลย์เมเกอร์ระดับโลกควรมี ถ้าย้อนไปอีกนิด ท่านผู้ฟังคงจำได้ว่า ฤดูกาล 2023-24 เลเวอร์คูเซนภายใต้การคุมทีมของชาบี อลอนโซ สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่าย ซึ่งเวิร์ตซ์ก็คือหัวใจสำคัญในเกมรุกของทีมนั้น จะบอกว่าเขามาอยู่ลิเวอร์พูลในเวลาที่กำลังพีคสุดๆ ก็ไม่ผิดเลย แต่การติดโผบัลลงดอร์นี่ก็มี 2 มุมครับ มุมแรกมันคือเกียรติประวัติที่นักเตะอายุ 21 ปีไม่ค่อยได้มีโอกาสสัมผัส แต่อีกมุมมันก็คือแรงกดดัน เพราะแฟนบอลจะคาดหวังว่า เขาจะต้องโชว์ผลงานในแอนฟิลด์ได้ไม่ต่างจากตอนอยู่เลเวอร์คูเซนที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ไม่ใช่แค่เวิร์ตซ์ที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่ อาร์เน่ สล็อตกุนซือของเราก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงผู้จัดการทีมแห่งปีของฟรองซ์ฟุตบอลด้วย จากผลงานพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ Premier League ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาคุมทีม แล้วฝั่งของอลิสันเบเกอร์ก็ไม่พลาดครับ เขาได้เข้าชิงรางวัลยาชินอวอร์ดสำหรับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของโลกอีกครั้ง หลังเคยคว้ามาแล้วในปี 2019 พูดง่ายๆก็คือ ทั้งนักเตะใหม่ นักเตะเก่า และผู้จัดการทีมของเรากำลังถูกยอมรับในระดับโลกพร้อมกันในปีเดียว คำถามคือ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าลิเวอร์พูลในยุคใหม่ ภายใต้การนำของอาร์เน่ สล็อตกำลังเดินมาถูกทางแล้วหรือเปล่า ก่อนจบวันนี้ผมอยากชวนแฟนหงส์ทุกท่านมาร่วมคุยกันครับ ถ้าต้องเลือกนักเตะลิเวอร์พูลเพียงหนึ่งคน ที่ท่านคิดว่าเหมาะสมที่สุดกับการคว้าบัลลงดอร์ปีนี้ ท่านจะเลือกใคร ฝากความคิดเห็นไว้ได้ในคอมเมนต์ทุกช่องทางของหงส์แดงอัปเดต และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจ You never walk alone.